และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดใน 3 โลก 3แซ่บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยนะคะมันต้องแซ่บแซ่บแซ่บนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าคุณวอร์เพื่อนของดิฉันเนี่ยเล่นละครได้แซ่บสะใจจนใครๆเขาก็พูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะ
คุณวอของคุณที่ว่าคือวรนุชใช่ไหมคะ
ใช่
ละครเพิ่งจบไปวันจันทร์คุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าเป็นละครที่มีคนพูดถึงมากที่สุดณจุดนี้เลยแจ้งเกิดกันหน้าเก่าหน้าใหม่
นี่จะบอกว่าวันนี้เฮลโลโฮลาลากันเลยล่ะค่ะคุณขาแซ่บเต็มเวทีกันเลยล่ะลูกเด็กเล็กแดงมากันเลยเอามารวมกันแซ่บเลยมา
วันนี้ขอโทษนะคะว่ารายการเราไม่มีเก้าอี้ค่ะ เอาเป็นว่าอยากนั่งตรงไหนอยากเดินอยากวิ่งเต็มที่กันไปเลย
Melik มานั่งนี่มา
ตีน้อยแรกนั่งครับนั่งเมลิกนั่งครับทำไมพี่แดงนั่งนี่แล้วพี่อ๊อฟนั่งล่างเหรอคะ
เทียบเท่าไม่ได้
อ๋อนี่สูงอีกให้ทุกคนแนะนำตัวเองในตัวละครแล้วก็ตัวจริงด้วยนั่งข้างพี่ชื่อ
ปุญญ่าค่ะ
ปุญญ่าเล่นเป็น
หนูสมค่ะ
หนูสม
เป็นน้องข้างบ้านวันเฉลิม
เป็นน้องข้างบ้าน
ผมชื่อเด็กชาย Yongsin วงศ์นิดนนท์ครับชื่อเล่นชื่อยอดครับ
พี่ยอด
แม็คครับ
น้องแม็ค
ณัฐพัฒน์ชื่อจริง
นี่ เป็นวันเฉลิมรุ่นสอง
ครับ
แล้วคนนี้
Melik เอฟไอกูลครับ
พี่ยอดแนะนำให้หน่อยน้องอะไร
น้องฮานะครับ
มีคนนึง
อันดาครับ
อันดา
อันดาเล่นเป็นใครครับ
อ
ภิชาติครับ
ลูก
ลูกของพี่ชายพี่ชายชโยดมอันนั้นเมียพี่ออฟรู้กันค่ะ โอ้ยตายแสดงความรัก
พี่อ๊อฟค่ะกระแสดีมากเลยค่ะถึงแม้ว่าจะจบไปแล้วนะคะในฐานะผู้กำกับรู้สึกยังไงบ้าง
ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามชมละครเรื่องนี้นะครับผมว่า มันมีมากกว่าละครหนึ่งเรื่องนะสิ่งที่ คนเขียนบทเขาพยายามที่จะสอดแทรกเข้าไปก็สามารถนำมาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็เป็นบุญของผู้ที่ ผลิตละครโทรทัศน์ทั้งหมดเป็นบุญของนักแสดงเป็นบุญของช่อง3นะฮะที่ถ่ายทอดธรรมะผ่านละครโทรทัศน์หนึ่งเรื่องได้
ในฐานะนักแสดงดีกว่านุ่นเป็นยังไงบ้างครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานกับช่อง3
ก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณสำหรับการตอบรับที่ดีนะคะ
ฉากที่ฮือฮาที่สุดเนี่ยนะคือฉากที่ลำยองแก้ผ้าตอนถ่ายยากไหมขนาดไหนอ่ะ
ก็แก้จริงครับ
จริงๆฉากเนี้ยอยากดูแล้วก็อยากเล่นตั้งแต่ตอนที่อ่านบทประพันธ์แล้วแล้วโอ้ยอยากรอวันที่จะถ่ายฉากนี้มาก
อยากแก้ผ้า
อยากแก้ผ้า
อยากแก้ผ้าต่อหน้าสาธารณชนและมุมกล้องนี่คือความท้าทายนักแสดงยอดพี่ยอดเห็นแม่ลำยองแก้ผ้าวันนั้นแล้วเป็นไงบ้างลูก
โอ้โหมันบอกไม่ถูกเลย
มันบอกไม่ถูกมันบรรยายไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับตกใจครับตกใจ
เป็นซีนที่น่ารันทดซีนหนึ่งถอดจีวรอุ้ม
แม่เลย
ครับผม
กำกับผู้ใหญ่เนี่ยก็ว่ายากเลยแต่ครั้งนี้พี่อยู่กับเด็กเป็นเกือบทั้งปีพี่ใช้ความสามารถพิเศษอะไรคะ
จริงๆแล้ว ผมว่าต้องขอบคุณผู้ปกครองของน้องๆทั้งหลายนะ
เขา
ดูแลดีมากครับ
ตอนเลือกเด็กๆเนี่ยเลือกยากไหมกว่าจะได้ความน่ารักขนาดนี้
ถ้า3คนอ่ะ3รุ่นอะไรเรื่องยากค่ะคือเอาเจมส์จีเป็นตัวตั้งก่อนแล้วก็มาเลือก
แต่มีน้องคนหนึ่งคือเป็นที่กล่าวขวัญมากคือน้องอ้อยซึ่งตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยน้องอ้อยเนี่ยในละครน่ะร้องไห้ตลอดเวลาทำไมวันนี้ไม่ร้องเลยอ่ะ
วันนี้แบบ
เป็นสาวแล้วเริ่มเป็นสาว
เริ่มเป็นสาวแล้ว
คือในเรื่องเนี่ย character ของตัวอ้อยเนี่ยเป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านสมองนี่เราจะไปถ่ายทอดยังไงอ่ะทางออกก็คือร้องไห้ตลอดเวลาก็เลยส่งไปเรียนโค้ช acting ทางด้านการ
นี่คือไปเรียนมา
เห็นไหมเห็นไหมไม่ร้องเลยเห็นไหมครับ
แล้วขอโทษนะอีน้องอ้อยเนี่ยน่าสงสารมากแม่ก็อีอ้อยร้องอยู่นั่นยายกับอีอ้อยมันร้องอยู่นั่นแหละเห็นบอกบางทีเอาไม่อยู่แม่ก็ต้องเข้าฉากกับลูกไปเลย
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ฉากเล่นไพ่ครับ
เราเปิดบ้านเป็น
ให้เป็นขาไพ่นั่งเล่นอยู่ช่วงนั้นเขาคลานอยู่ยังเดินไม่ได้และคลานเร็วมาก
ใช่
มีอยู่ฉากนึงถ่ายอยู่5เทคที่ยอดเอาน้องไปวางไปฝากไว้กับตาเลี้ยง
แล้วก็เดินตามอยู่นั่น
เดินไปที่ประตูเพื่อปิดประตูเดินตามทันทุกครั้งเลยครับ
ใช่
รอบสุดท้ายทุเรศมากวิ่งหนีน้อง ไม่ทันต้องวิ่งหนีอ่ะ
แล้ววันนี้นางไม่ร้องไห้เลยอยากเห็นนางร้องไห้อ่ะ
จะอยู่กับฉันแล้วไม่ร้องไห้
นี่ไงร้องแล้วร้องแล้ว
ดูดิเหมือนในละครเลยอ่ะ
มันดีๆอยู่เมื่อกี้ดูดิให้มันร้องไห้
น้องเฮลิเวลาเข้าฉากใครต้องเข้าฉากกับน้องเฮลิด้วย
จะเป็นบ้านพี่ป๋อ
อ๋อเพราะเขาเป็นลูกพี่ป๋อ
ใช่ค่ะ
น้องเมลิกนะ
ถามคุณแม่แล้วกันตอนนี้เขาเป็นไงครับเขามีแฟนๆไหม
เวลาไปข้างนอกบ้านก็มีคนขอถ่ายรูปแล้วก็มีคนมากดไลค์ follow Instagram
เห็นบอกมีไปคอนเสิร์ตแล้วแบบเขามีสามารถแบบว่า
จับมือ
จับมือกับแฟนๆได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
เคยไปทำงานด้วยกันเขาก็จะตบมือตอนแรกก็ยังนิ่งอยู่พอทุกคนเชียร์ตบมือเขาก็ตบมือเล่นอย่างนี้ค่ะ
เห็นคนอื่นทำเขาก็ทำด้วย
เขาก็ทำ
แม็กเนี่ยรับบทหนักมากใช่ไหมลูกตอนที่ทำอารมณ์ไม่ได้ผู้กำกับเขาว่าไง
จะเอาแม่ไปตัดหู
อะไรนะ
เอาแม่ไปตัดหู
จะเอาแม่ไปตัดหูโหดมากคุณลุงคนนั้นเหรอ
อย่าเรียกว่าลุงอะพี่
พี่ แล้วคือฉากอะไรที่เราเล่นไม่ได้อะ
ที่พี่ละม่อมต้องออกไปจากบ้านนะคะครู acting coach ครูเจินเขาก็ไปอยู่หน้ากล้อง แล้วแม็กอะร้องแล้วครูอะเขาบอกคำนี้แสดงว่าต้องร้องให้หนักกว่าเดิม
ร้องเยอะกว่าเดิม แล้วบอกว่าถ้าทำไม่ได้ จะเอาแม่ไปตัดหูอย่างงี้
ครับแล้วร้องโห
เอานี้ร้องเลย
ฮ่า
เลยนะ ในกองพี่แดงช่วยทำอะไรยังไงบ้างคะเป็นนอกจากเราดูแลผู้กำกับเราเป็นพิเศษแล้วด้วยเนี่ยค่ะ เราทำอะไรคะ
ดูแลทั่วๆไปอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเตรียมงาน
ไม่มีจริงๆของพี่แดงเขาทำ casting
แต่ cast เก่งจริงพี่ในตัวละครอื่นๆด้วยนะ คือมันเหมาะสมในบทบาทนั้นจริง ๆ เลยแล้วเราเชื่ออ่ะมาอีกคนนึงผ่านการแสดงมาหลายเรื่องแล้ว คุณคะคุณถึงตาคุณแล้วค่ะ
อันดา
คุณผ่านการแสดงมาหลายเรื่องแล้วเหรอคะ กี่เรื่องบ้างคะ เรื่องอะไรบ้างห้านะ มีอะไรบ้างคะผม
สามี
สามี
อ๋อสายลับ
อะไรนะ นางร้ายสายลับเล่นอะไรอีก
สายลับ
รักสุดฤทธิ์
รักสุดฤทธิ์หมดยัง
ยัง
ยัง
แล้วก็ลูกชาติ
cast เขาได้เพราะว่าเขาหน้าเหมือนจีน
หน้าตี
แล้วเขาต้องเรียกตัวเองว่าตีไงแล้วก็เล่นเก่ง แต่ซนมาก
ยอดรู้ไหมว่าตัวเองตอนเราเล่นเนี่ยเรารู้ไหมว่า
ละครมันจะแบบฮิตขนาดเนี้ย
ไม่คิดเลยค่ะ
ไม่คิดเลย มีมาขอถ่ายรูปขอลายเซ็นไหมเพื่อนที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
มีครับ เฉพาะเด็กอนุบาลนะครับ
อ้าว
เพื่อนรุ่นเดียวกันเขาไม่กล้า
อ๋อเหรอเสียฟอร์มเนี่ยเหรอ
อ๋อแต่จะมีเด็กๆมา ยอดพี่ออฟเนี่ยเป็นป๋าดันมากเพราะว่านักแสดงทุกคนกระแสแรงสุดๆ โดยเฉพาะบทตาปอคืออาตุ่มชลิตเล่นเป็นบทสดๆล้วนๆ โดยไม่มีการเขียนบทให้อาตุ่มเลยเหรอคะ
มันมีทิศทางอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ก่อนเวลากำกับผมก็จะบอกให้นักแสดงว่าคุณมีความเป็นตัวละครมากกว่าผมแล้วเพราะนั้นอยากทำอะไรทำไปเถอะถ้ารู้สึกว่ากูโดนด่าอยากจะด่าสวนก็ด่ากันไปเลย ละครเรื่องนี้จะมีความเป็นตัวละครสูงแล้วก็มีความเป็น realistic สูงมากๆมันจะมีท้าย scene ที่ dialogue ทุกอย่างมันหมดละ
ค่ะ
ก็เขาจะเล่นกันต่อของเขาไป เพลินดีเราก็ถ่ายไปอย่างเงี้ย
เราก็ไม่สั่ง cut
ไม่สั่งก็เพลินแล้ว
ก็พี่ออฟอะพอถ่ายอยู่มอนิเตอร์เราดูไปสักพักก็
เอ้า ไม่ดูมอนิเตอร์แล้ว
ดูพระแล้ว
ดูพระ
นั่งส่องพระดีกว่าสบายใจ
นักแสดงอยากจะ cut ตัวเองเมื่อไหร่ก็แยกย้ายกันไป
นี่ในชีวิตจริงเนี่ยนะออฟเนี่ยเขาเป็นคนที่ใครๆก็รู้ว่ากลัวภรรยามากเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
ถ้าในชีวิตจริงเนี่ยนะภรรยาคุณคือยายแดงเนี่ยนะเกิดเป็นลำยองขึ้นมา
เอาสิ
จริงๆผมก็ขออนุญาตแก้ว่าผมไม่ได้กลัวภรรยาไม่ได้กลัวเมีย
ไม่กลัวใช่ไหม
แต่อะไรคะ
ผมกลัวตายฮะ
แล้วถ้าวันหนึ่งเมียพี่เป็นลำยองขึ้นมาคะพี่
ครับผมจริง ๆ แล้วก็ก่อนที่เขาจะเป็นคงเปิดละครเรื่องทองเนื้อเก้าให้เขาดูก่อนว่างั้นมึงอยากเป็นอย่างนี้ก็เรื่องของมึงเถอะ
มีซีนที่ออฟประทับใจในตัวนุ่นไหมคะ ในละครเรื่องนี้
ผมพูดกับพี่นุ่นอยู่เสมอนะขอบคุณในความเป็นสีดำสนิทนะฮะจากตัวละครตัวนี้ที่ทำให้ตัวละครสีขาวมันผุดเด่นขึ้นมา และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าธรรมะเนี่ย ที่มันเกาะ ติดลายล้อมอยู่ในละครเรื่องนี้เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในใจของคนดูได้ซึ่งต้องขอบคุณพี่นุ่นเพราะว่าถ้าไม่มีสีดำเราจะไม่เห็นสีขาว
สุดท้ายค่ะอยากให้ทุกคนฝากถึงละครเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นละครที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากของปีนี้เลย
ผมว่าสิ่งที่แฝงอยู่ในละครโทรทัศน์หนึ่งเรื่อง แล้วสามารถที่จะสอดแทรกเข้าไปในจิตใจของคนดูได้เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากกว่าตัวเลขที่เรียกว่าเรตติ้งขอบคุณผู้จัด
ผู้จัดนี่ใครคะ ใครคะพี่จะเอ่ยชื่อเขาไหมคะ
ที่อยู่ข้างบน
อ๋ออยู่ข้างบนโอ้ขนาดชื่อยังไม่กล้าพูดเลย
เยอะเกิน
โอ้นั่นหยอกล้อกันเหรอคะ
ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทั้งหมดขอบคุณช่อง 3 ด้วยนะครับที่อนุญาตให้ทำขอบคุณนักแสดงทุกคนขอบคุณทีมงานขอบคุณคนดูขอบคุณเองไหม ให้ผัวบอกให้ผัวขอบคุณ
ผมพูดเก่ง
ครบถ้วนแล้วเนาะครบถ้วนอย่างตัวนุ่นเองจะมีละครกับช่อง3อีกเมื่อไหร่คะ
ก็มีติดต่อมาบ้างค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังค่ะ
นะเราก็จะรอผลงานนุ่นต่อไปทางไทยทีวีสีช่อง3ต่อไปนะคะพี่ออฟล่ะคะละครเรื่องต่อไป
เป็นซีรีส์5เรื่องครับ เสือสิงห์กระทิงแรดโขง
เอาเป็นว่าเราก็รอติดตามนะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากมากมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าค่ะคู่รักข้าวใหม่ปลามันนะคะรอเราอยู่สักครู่เดียวค่ะ